สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูพัฒน์ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนิราศภูเขาทองนั่นเองนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วชั้นม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ เราก็ได้เรียนประวัติความเป็นมา แล้วก็ทราบชื่อผู้แต่งไปแล้วนะคะว่านิราศภูเขาทอง ใครจำได้บ้างเอ่ยว่าใครเป็นผู้แต่ง
สุนทรภู่ครับ
สุนทรภู่
สุนทรภู่
อ่าโอ
ค่ะ
ครับ
เค
สุนทรภู่ครับ
เก่งมากนะคะ สุนทรภู่นะคะ เป็นผู้แต่งนั่นเอง แต่ทีนี้ครูพัฒน์ขอเกริ่นย่อๆนะคะ ว่านิราศภูเขาทองเนี่ย สุนทรภู่เนี่ย แต่งขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เกิดจากว่าสุนทรภู่เนี่ย ตอนนั้นท่านก็ได้บวชนะคะ อยู่ที่วัดเลียบ หรือว่าวัดราชบูรณะนั่นเอง ซึ่งท่านก็จะได้เดินทางนะคะ ไปนมัสการที่เจดีย์ภูเขาทองนะคะ โดยนั่ง เดินทางโดยเรือนะคะ ไปกับหนูพัดก็คือเป็นลูกชายของสุนทรภู่นั่นเอง ก็คือเดินทางจากวัดเรียบ ก็คืออยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยจำได้ไหม
อยุธยาครับ
อ่าถูกต้อง
อยุธยาค่ะ
อยุธยาครับ
เก่งมากนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ซึ่งคำว่านิราศเนี่ยก็จะเป็นคำประพันธ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เป็นการแต่งถึงนางอันเป็นที่รักนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้จะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้นะคะ เป็นการกล่าวถึงว่าเวลาเราเดินทางไปยังสถานที่ไหน ก็จะแต่งกลอนขึ้นมาถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แล้วก็บรรยายสถานที่ ให้เข้ากับเนื้อเรื่องนะคะ ว่าเดินทางไปยังที่แห่งนี้นึกถึงผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เรื่องนิราศภูเขาทองก็เช่นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูพัฒน์จะให้พวกเราไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ ว่าสุนทรภู่เนี่ยเดินทางจากวัดเรียบนะคะ แล้วก็ผ่านไปยังสถานที่ใดบ้างที่ใดบ้างนะคะ กว่าจะถึงเจดีย์ภูเขาทองอ่ะเดี๋ยวไป ดูกันเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสไลด์จากเพจภาษาไทยไม่จักกะเดียมนั่นเองนะคะ ก็เป็นสไลด์ PowerPoint น่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจภาษาไทยไม่จักกะเดียมนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะว่าสุนทรภู่เนี่ยเดินทางโดยใช้เรือผ่านสถานที่ใดบ้างนะคะ อ่ะจากวัดราชบูรณะนะคะ ก็เดินทางผ่านพระบรมมหาราชวัง ไปที่หน้าแพนะคะ วัดประโคนปัก มาที่โรงเหล้านะคะ ถึงบางจาก บางโพ บ้านยวน เดินทางต่อไปที่วัดเขมาภิรตาราม นะคะ แล้วก็ไปที่ตลาดแก้ว ตลาดขวัญ บางธรณี เกาะเกร็ด บางพูด บ้านใหม่ บางเดื่อ บางหลวง เชียงราก สามโคก ใกล้จะถึงแล้วนะคะ บ้านงิ้ว แล้วก็เกาะใหญ่ราชคราม เดินทางมาถึงที่ตำบลกรุงเก่านะคะ แล้วก็จะจอดพักที่วัดพระเมรุ พอรุ่งเช้าก็เดินทางต่อถึงภูเขาทองเรียบร้อยนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ครูพัฒน์ถามพวกเราหน่อยว่า ถ้าถ้าให้พวกเรานั่งเรือเนี่ยจากกรุงเทพไปพระนครศรีอยุธยาเนี่ยถ้าให้เดินทางแบบสุนทรภู่ ไหวไหม ไปได้ไหม ไปได้ไหมถ้าให้นั่งเรือ
ไปได้ค่ะแต่นานเกินยากเกินค่ะ
ไปได้เนาะ อาจจะนานเกินใช่ไหม เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะที่ ได้ใช้ก็จะเดินทางโดยการใช้เรือนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ครูพัชจะพาเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะ แต่ครูพัชจะนำวรรคทองนะคะมาให้พวกเราเนี่ยได้อ่านแล้วก็ได้ศึกษากันนะคะหนึ่งบท เดี๋ยวครูพัชจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบแล้วถอดคำประพันธ์ จากนั้นเราจะมาสุ่มหาตัวแทนแล้วกัน แล้วเราค่อยเลือกผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ มาอ่านให้ครูพัชแล้วก็พวกเราได้ฟังกันเนาะว่าเพื่อนๆห้องมหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยเสียงจะไพเราะกันขนาดไหน นะคะะเดี๋ยวให้ทุกคนตั้งใจฟังก่อนนะ เดี๋ยวครูพัชจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ที่สุนทรภู่นะคะ เดินทางผ่านไปที่ โรงเหล้านั่นเองนะคะ ก็เป็นที่ โรงเหล้าเป็นที่ผลิตเหล้านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าสุนทรภู่เนี่ยจะแต่ง เกี่ยวกับเรื่องโรงเหล้านะคะ กล่าวถึง นิราศกล่าวถึงนางอันเป็นที่รักกล่าวถึงผู้หญิงอย่างไรนะคะ อ่ะโอเค ตั้งใจฟังนะหนึ่งสองสาม ไม่เมาเหล้า แล้วแต่เรา ยังเมารัก สุดจะหัก ห้ามจิต คิดไฉน ถึงเมาเหล้า เช้าสายก็หายไป แต่เมาใจ นี้ประจำ ทุกค่ำคืน อ่าโอเคนะคะก็เราจะถอดคำประพันธ์บทนี้นะคะได้ว่า พอเมื่อเราผ่านที่โรงเหล้าไปแล้วสุนทรภู่ก็เลยนึกถึงเกี่ยวกับว่าเออถึงเราเนี่ยจะไม่เมาเหล้าไม่ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักก็คือถึงจะไม่เมาเหล้าแต่ก็ยังเมารักอยู่สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนก็คือหักห้ามจิตไม่ให้รักเนี่ยก็ไม่ได้นะคะถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป ถึงเราจะเมาเหล้าตอนกลางคืนใช่ไหมทุกคนพอตื่นเช้ามาก็เป็นยังไง ก็ส่างเมาก็จะหายเมานะคะแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนนะคะแต่การที่ การที่เราเมารักเนี่ยเป็นยังไงการที่เราได้รักใครสักคนเนี่ยก็ โอ้เมาทุกวันทุกค่ำคืนนะคะคิดถึงเขาทุกเช้าทุกเย็นทุกค่ำกันเลยทีเดียว นะคะอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองมาหาตัวแทนผู้หญิงสักหนึ่งคนดีกว่าอ่ะผู้หญิงเลือกใครดีทุกคน
มณิสราค่ะ
เสนอชื่อมาเลย
มณิสราครับ
มานิสลา
มณิสลาค่ะ
โอเคไหนมานิสลา
มณิสราค่ะ
หน่อยมานิสลายกมือ เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องแล้วนะโอเคต่อไปผู้ชายขอผู้ชายหนึ่งคน ใครดีใครดี
เดชนรินทร์ครับเดชนรินทร์
เดชนรินทร์ค่ะเดช
โอเค
เดชนรินทร์
นรินทร์
เด่น
ครับ
เดชนรินทร์ค่ะ
นรินทร์นะ โอเคพร้อมพร้อม ทีนี้เดี๋ยวจะให้มานิสรานะคะเดี๋ยวให้ผู้หญิงอ่านก่อนละกันเนาะแล้วก็จากนั้นค่อยเป็นเดชนรินทร์นะคะ จะให้ครูพัฒน์อ่านให้ฟังหนึ่งรอบไหมหรือว่าเราจะอ่านได้เลย
อ่านให้ฟังก็ได้ครับ
อ่านให้ฟังนะโอเคพร้อมเดี๋ยวครูพัฒน์อ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบแล้วให้สองคนนี้ตั้งใจแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆก็ตั้งใจด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้มีการสอบในคาบต่อๆไปอีกนะ โอเค นะคะอีกหนึ่งรอบ หนึ่งสองสาม ไม่เมาเหล้า แล้วแต่เรา ยังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจ นี้ประจำทุกค่ำคืน อ่าโอเค ทีนี้คนแรกที่จะให้อ่านก็คือมานิสลาพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะอ่ะโอเคมานิสลาเปิดกล้องแล้วก็เปิดไมค์ได้เลยนะคะอ่ะทุกคนตั้งใจฟังเพื่อนนะถ้าพร้อมแล้วอ่านได้เลย
ไม่เมาเหล้า แล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
อ่าทุกคนปรบมือให้กับมานิสราด้วยนะคะอ่าเพราะมากเพราะมากโอเคมาต่อไปนะคะเดชนรินทร์พร้อมไหมเอ่ยเปิดไมค์เลย
ครับผมพร้อมครับ
นะคะพร้อมนะอ่ะโอเคทุกคนตั้งใจฟังให้กำลังใจเพื่อนด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดไมค์แล้วก็อ่านอ่านออกเสียงได้เลยนะคะ
เอาเลยนะครับ
อ่านได้เลยอ่านได้เลย
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิต <laughs> แป๊บนึงครูผมเพี้ยนอะ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรได้ได้เริ่มใหม่ได้หายใจเข้าลึกๆอ่ะไม่เป็นไรอ่านต่อได้เลยลูกอ่านต่อได้เลย
เช็คมาไหมครับ คิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
โอเคทุกคนปรบมือให้กับเดชนรินทร์ด้วยนะคะอ่ะมีใครอยากจะอ่านอีกไหมหนึ่งคนขอหนึ่งคนมีไหมมีใครอยากอ่านไหมวันใหม่ลองดูไหมวันใหม่
โนโนค่ะ
<laughs> ไม่นะมีไหมธนพัฒน์อ่านไหมลูก
เปรมค่ะครูเปรม
ไม่ครับ
เปรมใช่ไหมเปรมลองไหม
ครับแล้วพัฒ
ภาวัตค่ะภาวัต
ภาวัตนะ
ภาวัตครับผมภาวัต
ไม่เอาไหมอุ้ยภาวัตเงียบไปเลยนะคะอ่ะโอเค
ครูครับครูครับโอ้ยทำไมทุกคนดูรักผมจังเลย
ครับ <laughs> ทุกคนรักเปรมใช่ไหมอ่ะโอเคก็นะคะให้ได้ฝึกอ่านเป็นวรรคทองนะคะของเรื่องนิราศภูเขาทองนะคะเราก็จะได้เจอเจออาจจะได้เจอเจอในข้อสอบนะคะอ่ะก็เนื้อหาครูพัฒน์ก็ให้พวกเรานะคะได้เรียนรู้นะคะกันไว้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนคุณค่าที่ได้รับจากเรื่องนี้ก็คือเราได้ทราบถึงการสะท้อนวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมนะคะของคนในสมัยนั้นด้วยนะคะการติดต่อค้าขายหรือแม้กระทั่งแต่การเดินทางนะคะโดยการใช้เรือนั่นเองนะคะแล้วก็เราได้ทราบสถานที่ต่างๆว่าสมัยนั้นเนี่ยมีตำบลหรือว่ามีชุมชนอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะคะอ่ะโอเคก็สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวในคาบต่อไปเราจะมาดูว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนเนื้อเรื่องอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งทุกคนมากที่ได้ให้ความร่วมมือในการเรียนในครั้งนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ